ไม่ใส่ชุดอะไรเลย ประท้วง นี่ ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องมีสกินใดๆ ตัวเปล่าไปเลย <laughs> ไม่ต้องได้อะไรกันหรอก <laughs> แค้น แล้วก็งดเติมเกม1 ชั่วโมง งดเติมเกม1 ชั่วโมง หลังจาก1 ชั่วโมงค่อยว่ากันใหม่ ประชดเกม ไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นแหละในเมื่อไม่ให้ก็ไม่ใส่ คิดว่าฉันง้อเหรอ ใช่ ฉันง้อ
เนี่ยเพนโนนึงอ่ะ
ก็ฉันง้อไง
เออถ้าแต่สู้ยัง
ฉันถึงหมดตัวแบบเนี้ย
สู้ข้าง
Good luck, mates.
ฉันถึงหมดเนื้อหมดตัว เพราะว่าฉันง้อคุณไง ใจเย็นๆครับพี่มันเย็นได้ไงหมดเป็นตั้ง 4,000 แล้วพี่ 4,000 เงินเขาเองเขาเก็บหอมรอมริบวันละบาท10 บาท อยากได้ชุด
กูใช้เป็นเจนเคเลยกูไม่ฟังมึงกูอยู่ในสตูดิโอแล้วกูไม่ฟังมึงเป็นหัวเครื่องมาเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เป็นรองหัวเครื่อง
เติมให้ 20,000 บาท
อยากเจอหัวเครื่องที่ power plant นะครับ
เป็นได้แค่ลองหรือเปล่า
ขอ power plant สัก10 ปีได้ปะขอ power plant ได้ปะจะได้รู้ว่าหัวเครื่องวัดกับผมได้ไหมแค่นั้นแหละ
พวงกุญแจปลอม
ตึงจริงเปล่าตึงก็ลง power plant มาถ้าตึงอ่ะอยากดูอยากรู้ไหวเพื่อ
พี่คงคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระแต่พี่ นึกถึงไหมว่าหนูอยากได้มันด้วยหัวใจหนูอยากใส่ชุดนั้น ด้วยหัวใจของหนูที่หนูอยากได้ พี่ต้องเล่นด้วยมาเล่นค่ะเข้าเกมมาเลยค่ะกดขอมาแบบพี่คนเนี้ย แบบพี่คนนี้ที่กดขอเมื่อกี้ กดทำแบบนั้นมาเลยค่ะ อารมณ์ไม่ดีเลย อารมณ์ไม่จอยเลยคิ้วขมวดเนี่ย คิ้วขมวดเป็น012แล้วเนี่ยอย่าลืมไปซื้อกันนะเอาออกไปแล้วเหรอเมื่อวาน เอ็นดูเดี๋ยวก็ได้ครับใส่ชุดนั้นเลยหัวใจของหนูที่หนูอยากได้ มันไม่มีหนูเปิดไม่ได้หนูได้แต่สีส้มหนูจะเอาสีเหลืองมันก็ไม่ให้ รู้อย่างนี้หนุนไปทำใจชอบสีส้มตั้งแต่แรกดีกว่าจะได้สมหวัง ไม่น่าไปชอบสีเหลืองเลย ถ้าชอบสีส้มตั้งแต่แรกป่านนี้ก็ดีใจไปแล้วสมหวังไปแล้ว มันผิดที่หนุนเองแหละที่หนุนชอบสีเหลืองมากกว่าสีส้มอ่ะ มันผิดอ่ะ ใช่ไหม ถอดทำไมประชดเกมเปิดไม่ได้ชุด หนูไม่ได้ชุดที่หนูจะเอา ไม่ใส่ชุดผิวจะเสียนะคะน้อง อย่าลองนะจะร้องไห้แล้ว หนูต้องเป็นสุลต่านนี่หนูถึงจะได้ เขาเป็นคนธรรมดา ที่ทำงานเหมือนกันนี่แหละ โอ้ย อย่างน้อยให้มันใส่1 วัน 2 วันก็เอานะจริงๆ สมมติให้ใส่3 วัน 7 วันเนี้ยหนูก็เอาหนูไม่ว่าอะไรเลยแต่อันนี้ไม่ออกอะไรเลยให้เราใส่แบบชั่วคราวหนูก็ยอมอ่ะ
Watch out!
มีสองโต
บ่นยันนู่นแหละ บ่นจนอายุ30ก็ยังไม่เลิกบ่นหรอก โอ้โหเบอร์3ไม่ได้ดูเลย ไม่ได้ดูตาสี่ตาแปดเลย เราอยู่คนเดียวเหรอตรงเนี้ย
Don't give up.
แล้วนี่อายุเท่าไหร่
Your teammates can still recall you.
อายุ 18อย่าบ่นเยอะคนเดี๋ยวหน้าแก่หรอไม่กลัวหรอก ถ้าคนมันจะแก่อยู่เฉยๆมันก็แก่
Marked a location.
จะต้องบ่นแล้วจะตั้งหน้าแก่หรือไง ฮะ ไม่มีคลิปกินบ้างเหรอย้อนดู ย้อนหลังเลยพี่แป๊ะล้วน เปิดดูย้อนหลังเลยเพิ่งไลฟ์กินไปกินทุกวันก็อ้วนตาย บอกแล้วให้เอาตะบองเพชร น็อกเลยไม่ได้ใส่ชุดมันคิดว่าบอท เดินไปมันนึกว่าบอท ด้วยซ้ำน่ะ ใครเป็นหัวหน้าเกมพับจีพี่ทรงสิทธิ์นะมั้ง อันนี้เขาเรียกสวยแล้วพาน ก็มันน่าพานไหมล่ะ น้องต่อละมินสวัสดีครับวันนี้ดุจังเลยดุดีไม่ได้ดั่งใจเลย ไม่ได้ดั่งใจอะไรสักอย่าง เพื่อนก็ไม่รู้จะชุบไหม เขาน็อกกัน3 คนตายกัน3 คนแล้วจะชุบไหมเนี่ย
I'm recalling a teammate. Thanks.
ไอดีเข้ากลุ่มก็เชิญมากดเชิญมาค่ะตอนกดเชิญมา ขอบคุณ100 ดาวค่ะพี่บอมวันนี้สวยห้ามบ่นไม่สวยหรือสวยเขาก็บ่นเกมมันน่าบ่น โอ๊ย กูแตกเลย ลงมากูก็แตก ทำไมเรายิ่งโมโหมันยิ่งมีเรื่องให้โมโหมากขึ้น ยืนซะยืนตรงเคารพธงชาติไปซะน่ะ อย่าให้ลุกขึ้นไปนะก็จะไปน็อกใหม่นี่แหละ ลุกได้ก็ไปน็อกใหม่
เบอร์ซองตามมานะเดี๋ยวผมจะขึ้นละ
Marked a location.
ไอ้เหี้ย ขอปืนด้วย เฮ้ยล้าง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 น่ะ เฮ้ย เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมาช่วยนี่ก่อนเบอร์หนึ่งเพื่อน เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมาช่วยนี่ก่อน ช่วยกันช่วยกัน
Watch out!
ขอบคุณครับ
ถ้าเมื่อกี้ตายก็คงได้ลง stream แล้วปิด stream ไปกรีด มีแต่เรื่องวุ่น
เดี๋ยวผมไปยิงข้างหน้าดีกว่า
ขอบคุณนะ เสียงเปลี่ยนเลยอ่ะไม่น่าเชื่อ
นี่บอดนะนี่บอดนะไม่ใช่คน
ไม่น่าเชื่อว่าเวรบุบุวีรบุบุ <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าความดีของเพื่อนทำให้หนูเสียงเปลี่ยนได้
คนที่ยิงเราอยู่ฝั่งไม่รู้อ่ะ
หนูรู้แหละ ความทำอะไรที่ทำให้หนูหายโมโหได้คือความดีของคนในทีม เพื่อนเขาเป็นคนดี มีน้ำใจ หนูมีเหตุผลอะไรที่จะเป็นดุเพื่อน ใช่ไหม เพื่อนเขาเป็นคนดีนะ จะไปดุเขาทำไมเนาะ เขามาช่วยเราตั้ง3 รอบ เขาเป็นคนดีมาก ถึงแม้เราเป็นตี้สุ่ม แต่เพื่อนเขาก็ช่วยเราตลอด ทำให้เราประทับใจตลอดเลย อย่างน้อยวันนี้ที่เราเจอเรื่องไม่ดีก็ยังมีเพื่อนร่วมทีมที่เป็นสิ่งดีๆ ที่มีเรื่องราวดีๆ ทำให้เรายิ้มได้ ไม่ทันแล้วดูไป แล้ว
Watch out!
เฮีย บันโชคนุ่นอ่ะ
Watch out!
เตอสกบก่อนดีกว่า
เห็นใน TikTok น่ารัก เห็นใน TikTok น่ารัก ขอบคุณค่ะ ผมเป็นไรเนี่ย
This way to the play zone.
โอ้ย เกมก็ไม่เดินให้ เสียงสองก็มาอยากกินเด็กขนุนน้องขนุนตั้งสติแล้วก็บอกแล้วเมื่อกี้โดนบอกยิงตายเลยเหรอ ที่มาใหม่นะเราเข้าวงก่อนนะ
This way to the play zone.
นั่งก็เอียง แก้ไขปัญหาได้ โอเคค่ะ ขนุนจะไม่โมโหแล้วค่ะ มันหายละ มันหายโกรธละ จูเก่งจังวะ แล้วปืนลั่นอะไรก่อน
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย
Form up on me. Watch out! Watch out! Watch out!
โอ้ย สวยสวยสวย ตีเลย ตายแล้วทันไหม
ชอบคุณเอ้ยขอบคุณ
เบอร์สามคานมาหน่อยเด้ ไปคานได้เด้
Help! Help!
ไม่ทันแล้วเว้ยนะไปก่อนเลย โอ้ยผมก็ไม่ทันแล้วไม่มียาด้วยตายง่วงเลยเรา
มาเอาดิผมนี่ยามีที่ผม
โอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
<laughs>
ไม่ทันเลย
อ้ายเหลือคนเดียวอีกแล้ว โอ้ยสภาพเนาะจะไปช่วยจะไปยิงใครได้วันนี้
เอาเลยเบอร์
ไปขอบอกแล้วไปไปไป
สองสู้เลยคนเดียว
หนูอยู่คนเดียวไหวที่ไหนนะเพื่อนเอ้ย ยอมตายกับเพื่อนยังจะดีกว่า เข้าวง
ข้างหน้าเบอร์สองข้างหน้าตัวหนึ่ง
มีคนเบอร์สอง
เพื่อนเห็นยังไง
อยู่ที่บ้าน นี่เดินไปข้างหน้าเนี่ย
เด้งข้างบน
It is showtime.
นี่หมอบอยู่นั่นน่ะเบอร์สองยิงเลยให้เขาเติมยาอยู่ <laughs> ตายแล้วเออ สู้ๆนะเบอร์สอง
ไม่เพื่อนเห็นนะหนูไม่เห็นวะ
เดี๋ยว
Awesome.
สวยโคตรเท่เลย เหลือตัวเดียวสู้ๆเพื่อน